ครับสวัสดีครับลูกๆทุกคนนะครับและก็พี่น้องชาวไทยที่สนใจการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสาร โดยลุงเชาณเมืองคอน นะครับจากห้องส่งโรงเรียนมัธยมยานากาวะครับภาษาญี่ปุ่นถือว่าเป็น ภาษาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทยนะครับที่มีผู้คนใช้ถึง128ล้านคน นะครับแน่นอนครับบริษัทที่อยู่ในญี่ปุ่นบริษัทญี่ปุ่นอยู่ในเมืองไทยก็ประมาณ 5,000 กว่าบริษัทนะครับลูกๆสามารถที่จะใช้ภาษาตัวนี้ในการไปหางานทำได้ตามสบายนะครับวันนี้ภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารโดยลุงเชาณเมืองคอนนั้นเรียนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับนะเพื่อการสื่อสารสู่สังคมต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้เป็นการเรียนการสอนในบทที่ 13 นะครับจากหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะแล้วก็จากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซูโกยนิฮงโกะ พัฒนาโดยลุงเชาณเมืองคอนร่วมกับบริษัทญี่ปุ่น นะครับโดยการสนับสนุนดูแลศัพท์ต่างๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสำหรับนักเรียนที่สนใจจะเรียนต่อในคณะศิลปศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยรังสิต นะครับคณะภาษาญี่ปุ่นนะครับสาขาภาษาญี่ปุ่นก็นักเรียน4ปีนะครับหลักสูตร4ปีปี4นั้นอาจจะมีโอกาสไปสาหกิจที่ประเทศญี่ปุ่นก็ว่าได้นะครับนะโอเคครับมาเข้าเรียนต่อกันเลยนะครับในบทที่13บทที่13นั้นนะครับเป็นบทเกี่ยวกับเรื่องของความหวังต่างๆเหล่านี้นะครับในเวอร์ชั่นที่2 EP 2 ของบทที่13นะครับคำแรกก็จะเป็นคำว่าฮานาบิ
花火。
นะครับดอกไม้ไฟนะครับฮานาบิดอกไม้ไฟนะครับเป็นเทศกาลในช่วงของภาคฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่น นะครับแล้วก็บริษัทดอกไม้ไฟชื่อเสียงโด่งดังในญี่ปุ่นก็มีอยู่10บริษัทแล้วครับที่โด่งดังกันมากเหลือเกินนะครับดอกไม้ไฟเนี่ยก็ยิงกันขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับเป็นชั่วโมงก็ว่าได้นะครับดอกไม้ไฟเป็นเทศกาลที่ชาวญี่ปุ่นก็ไปดูกันอย่างมากมายเหลือเกินนะครับผมเองก็เคยเป็นล่ามให้กับดอกไม้ไฟในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบรอบ60พรรษาที่สนามม้านางเลิ้งนะที่ยิงขึ้นไปเป็นเลข60นะครับนี่ก็เป็นดอกไม้ไฟจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
花火。
นะเอาต่อไป นะครับศัพท์ที่
見物します。
2นะเข็งบุสึ นะฮะ เข็งบุสึชิมัส
見物します。
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเยี่ยมชมทัศนศึกษา นะเข็งบุสึเข็งบุสึชิมัสนะครับทัศนศึกษาต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าเข็งบุสึไปดูสิ่งของไปดูเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับ ต่อไป
美術。
บิยุสึนะครับบิยุสึบิ
美術。
ยุสึนะครับอันนี้ก็เป็นงานด้านศิลปะต่างๆการวาดการ ติดภาพต่างๆตามที่ต่างๆบิยุสึกังก็จะมีเหมือนกันนะครับหอศิลป์บิสังนะครับ
美術、
ต่อไปครับ
釣り。
ซึรินะซึริถ้าทางแบบนี้ไม่ต้องบอกก็ได้ครับผมต้องการที่จะเอาภาษาแล้วก็มีภาพมาให้เห็นเพื่อที่จะให้ลูกๆเนี่ยมีโอกาสจำได้ง่ายพอเห็นแบบนี้ปั๊บก็เรียกว่าซึริแน่นอนซึริแน่นอนนะครับก็เรียกว่าซึริมัสนะครับซึริมัสนะ
釣り。
ถือเป็นการตกปลาด้วยในตัวนะครับ
会議。
ไคกินะครับไคกิเนี่ยครับเป็นการประชุมนะครับไคกิถ้าเห็นภาพแบบนี้แล้วคงจะทราบนะครับนะเดาได้เลยว่าเป็นห้องประชุม นะครับการพูดการจาการคุยกันในห้องประชุมนั้นญี่ปุ่นก็ใช้เวลาค่อนข้างจะน้อยนะในการประชุมกันนะครับ นะไคกินะโอเคต่อไป
会議。登録。
โทโรกุนี่คือเป็นการลงทะเบียนนะครับโทโรกุซึ่งเป็นการลงทะเบียน นะครับไม่ว่าจะเข้าใน Facebook ไปเข้าในตรงไหนก็ตามแต่จะต้องมีการโทโรกุก่อนนะต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนลงไป นะครับดังนั้นเขาเรียกว่าโทโรกุ
インスタントラーメン。
นะอันนี้คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับอินสตันโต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 ลาเมงลาเมงก็เป็นตัวคำศัพท์ที่เป็นภาษาฝรั่งเหมือนกันนะครับนะลาเมงลาเมงนะครับ
インスタントラーメン。
นะโอเคต่อไปครับ
ヨーグルト。
โยคูรุโตะนะยาคูบ้านเรานี่แหละครับนะโยคูรุโตะโยคูรุโตะนะครับ
ヨーグルト。
นะโอเคต่อไปครับ
スイカ。
ซุยกะนะซุยกะนะครับเป็นคำศัพท์ตัวคาตาคานะนะครับเป็นชื่อผักผลไม้ต่างๆแล้วก็ศัพท์ที่มาจากต่างประเทศเราก็ใช้ตัวคาตาคานะนะครับซุยกะ
スイカ。
ต่อไปครับ
スキー。
สกีครับสกีนะฮะสกีเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการเล่นในช่วงของฤดูหนาวนะครับในช่วงของเดือนธันวาคมพฤศจิกาธันวามกรากุมภา นะพูดได้ชัดก็ธันวามกรากุมภา3เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเล่นสกีนะครับก็มีหิมะตกเกือบทั่วประเทศแล้วครับยกเว้นจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศญี่ปุ่นเช่นฟุกุโอกะเหล่านี้ก็อาจจะมีหิมะตกน้อยอากาศเย็นไหมก็เย็นเหมือนกันนะครับแต่ที่ตกมากสุดในประเทศญี่ปุ่นก็คือฮอกไกโด นะครับตั้งแต่เดือน11ก็เริ่มตกแล้วนะครับเดือน10ปลายๆก็เริ่มมีอากาศหนาวกันไปแล้วครับประมาณเท่าไหร่ครับ6เดือนใน1ปีอ่ะแถวๆฮอกไกโดนี่นะครับนะตอนนี้ก็หิมะกำลังตกอยู่เหมือนกัน
相撲。
ซูโม่ครับซูโม่เป็นกีฬาของญี่ปุ่นก็ว่าได้นะครับผมเองก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะครับแต่เป็นเห็นกีฬาของซูโม่เนี่ยนะคนอ้วนๆแต่ว่าแข็งแรงนะพวกเขาเหล่านี้แข็งแรงเป็นกีฬาซูโม่นะครับใน1ปีก็มีหลายสนามเหมือนกันนะฮะมีหลายสนามเหมือนกันนะฮะมีหลายสนามเหมือนกันนะครับ นะฮะของเขาก็มีหลายสนามเหมือนกัน นะสู่กีฬาซูโม่เนี่ยนะครับก็มีแถวโอซาก้าไม่ใช่โอซาก้านาโกย่าคิวชูโตเกียวนะครับนะก็มีอยู่
スノーボード。
ต่อไปครับสโนโบลนะครับสโนโบลนะครับก็เป็นการเล่น
スノーボード。
snow นาฮิบะนี่แหละครับเนี่ยนะฮะ
プール。
พูรุนะครับตัวนี้คือเป็นสระว่ายน้ำนะฮะเป็นสระว่ายน้ำปกตินี่แหละพูรุนะครับมาจากภาษาฝรั่งนะครับตัวฝรั่งนี่แหละครับนะต่อไป
コスプレ。
คอสเพลย์ครับตัวคอสเพลย์เราก็รู้จักกันอยู่นะครับของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคอสเพลย์ค่อนข้างจะเยอะ เหมือนกันนะครับในเรื่องของตุ๊กตาต่างๆก็จะมีตัวชุดคอสเพลย์นะชุดคอสเพลย์นะครับ ต่อไปครับ
注文。
ชูมองหมายความว่าเป็นคำสั่งนะฮะไม่ใช่การสั่งนะครับสั่งของต่างๆเหล่านี้ก็ชูมองเวลาไปนั่งตามร้านอาหารก็มีการเรียกพนักงานมาแล้วก็มา สั่งออเดอร์นะครับออเดอร์ในการที่จะทานอาหารหรือไม่ก็อาจจะสั่งของออนไลน์ก็เรียกว่าชูมองเหมือนกันอาจจะสั่งของนำเข้าส่งออกก็ชูมองเหมือนกันแบบนี้นะครับนะฮะ
ジョギング。
จ็อกกิ้งกุจ็อกกิ้งกุการวิ่งแบบจ็อกกิ้งนะครับวิ่งวิ่งแย่ๆนะครับแบบจ็อกกิ้ง
ジョギング。
นะครับอันนี้เป็นตัวคาตาคานะนะครับ
ランニング。
นะจ็อกกิ้งกับ running มีความแตกต่างกันไปครับจ็อกกิ้งก็ ง่ายๆสั้นๆแต่ running นี่เป็นการวิ่งเลยนะฮะวิ่ง
ランニング。
running มาจากภาษาฝรั่งนี่เองนะครับ
サイクリング。
ไซเคิลิงกุการขี่จักรยานนะครับในการที่จะไปปั่นตามที่ต่างๆก็เรียกไซเคิลิงกุ
サイクリング。
นะไซเคิลิงกุนะครับต่อไปครับ
筋トレ。
คินโตเลคินโตเล คินโตเลนะการเล่นกล้ามนะการเล่นกล้ามต่างๆเนี่ยนะครับในการที่จะเอากำลังกายโดยใช้คำว่า training นะครับก็เรียกว่าเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าคินโตเลนะครับ
ジム。
ยิมนะครับโรงยิมยิมต่างๆนะครับเราก็ไปเข้าโรงยิมก็จะมีการออกกำลังกายตามอุปกรณ์ต่างๆนี่ก็ไปโรงยิมนะครับก็มีลักษณะของการเป็นอะไรครับก็เลยเป็นสมาชิกนะครับ
水筒。
สุยโตกระบอกน้ำตอนนี้ญี่ปุ่นนิยมมากมายเหลือเกินนะครับเวลาไปไหนมาไหนก็กระบอกน้ำเนี่ยมีจัดจำหน่ายในญี่ปุ่นหลากหลายชนิดหลากหลายแบบผมเองก็ซื้อมาตั้ง 2-3 แบบแล้วเหมือนกันนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับเพื่อที่จะฝึกฝนให้คนได้มีโอกาสดื่มน้ำเยอะๆร่างกายก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากนะครับต่อไป
うれしいです。
อูเลชีเดสนะครับตัวนี้อูเลชีนะครับแสดงความดีใจอาการดีใจมาก นะดีใจที่มีโอกาสเจอคุณดีใจที่มีการถูกลอตเตอรี่ดีใจที่ได้มีโอกาสสอบเข้าได้ดีใจที่อะไรต่างๆก็ใช้คำว่าอูเลชีนี่นะครับได้นะครับ
うれしいです。正月。
โชกาสึนะครับจะย่างเข้าปีใหม่ตอนนี้ผมบันทึกเทปเนี่ยในช่วงของธันวาคมวันที่1ธันวาคมอีก1เดือนก็จะเป็นโชกาสึโชกาสึนะครับขึ้นปีใหม่นะโรงเรียนก็จะปิดนะครับในช่วงของวันที่28 29 1 2 3ประมาณนั้นนะครับ
正月。
นะโอเคนะครับเอาต่อไป
別々に。
เบซึเบซึนีคือหมายก็แยกเป็นเบซึเบซึนีแยกออกจากกันนะออกมาตัวละอะไรตัวอะไรตัว เอามาเป็นชิ้นๆๆนะครับเบซึเบซึนิสเตกุราไซนะครับ
別々に。
แยกออกมาจากกันนะครับต่อไป
会計。
ไคเคคิดตังนะครับไคเคโอไนชิมัสยกตัวอย่างเช่นเวลาไปกินอาหารแล้วเนี่ย นะครับเราก็พูดภาษาเพราะหน่อยไคเคโอไนชิมัสก็คิดตังหน่อยครับ ไคเคโอไนชิมัส
会計。
ไคตังนะการคิดเงินก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน
お寺。
โอเทระนะครับนี่คือลักษณะแบบนี้เป็นเทระเป็นวัดแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มีวัดเยอะแยะครับที่มีเป็นมรดกโลกนะเป็นเซกาอิซังนะครับก็มีเยอะครับในประเทศญี่ปุ่นในโอเทระลองไปดูแล้วกัน
教会。
ถ้าแบบนี้เรียกว่าเกียวไก่ นะครับการเอาไปใช้ในการแต่งงานสมศาสนาคริสต์ก็เรียกว่าเกียวไก่นะครับ
神社。
ไม่ถึงกับวัดครับไม่ถึงกับวัดก็เป็นศาลเจ้าขนาดเล็กนะครับก็สามารถไปสักการะบูชาต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ยินจะ
神社。
มีค่อนข้างเยอะในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ต่อไปครับ
海産物。
ไคซังบุสึอันนี้เป็นเรื่องราวของอาหารทะเลนะครับไคซังบุสึนะครับหรือภาษาว่าเราเรียกว่าซีฟู้ดดอกว่าได้นะครับสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไคซังบุสึพูดให้มันเป็นรู้สึกว่าเป็นคำอย่างเป็นทางการหน่อยนะครับ
シーフード。
นี่เลยครับคำเดียวกันนะพอๆกันนะครับซีฟู้ดดอกซีฟู้ดดอก นะฮะซีฟู้ดดอกนะครับซีฟู้ดโดนะครับรวมแล้วก็30คำในช่วงที่2ของบทที่13นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ได้ตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับมาเจอกันบทที่14ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี
シーフード。
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย